ขาวอ่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะป้าซื้ออะไรมา
ที่ว่ามันจะไม่เปลืองเนาะ นี่ก็เป็นสีขาวเลยที่ว่ามันอยู่ได้นานเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็น ไม่ต้องใส่สายไฟใส่สายเน็ตอะไรพวกนี้นะมันก็จะทนแดดได้นาน ก็ปี2 ปีน่าจะได้ เดาเอา อันนี้ผู้แกะ ทุกคนคงจะมอง คือถ้าใครเห็นภาพแคนนะทุกคน แต่ว่าเราทำสองข้างแคนก็จะมีแบบด้านเดียวใช่ไหมที่มันแบบเรียงมาด้วยกันแต่เราจะเรียงสองข้าง เราจะเรียงสองข้าง อย่างแคนเขาจะเอียงมาข้างหน้าคนเป่าใช่ไหมล่ะ แต่เราจะทำแบบข้างหน้าคนเป่าด้วยแล้วก็ข้างหลังคนเป่าด้วยทุกคน เพื่อเป็นรั้วสีขาวรอบองค์ปู่ สีขาวรอบองค์ปู่เลย นี่เราของอ้วนแล้วเหรอเนี่ย ลงกี่กิโลแล้ว
ยังไม่ได้ชั่งเลยป้า
ยังไม่ชั่งเลย
จ้ะ
ตอนขุดดิน
แต่รู้สึกเบาตัวขึ้นไหม
ตอนขุดดินน่าจะลดไป2
เบาเบามาก
กิโล
อ๋อลด2 กิโล
แต่พอกินข้าวน่าจะเพิ่มมาอีก3
ไม่เมื่อกี้กินแต่ผักข้าวกินนิดเดียวเอง ใส่ข้าวนิดเดียว
สวัสดีค่ะ
เน้นกินผัก
ตอนไปกินข้าวลด2กินข้าวไปขึ้น3
มาไปเสือ
อะไรจะลดไวอะไรจะขึ้นไวเนาะ
เราก็จะมาลองดูก็คิดว่าน่าจะ เราจะลองดูว่า
อ่ะดึงไปได้ดึงไปได้ดึง เลย
เส้นหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้กี่อัน พรุ่งนี้จะได้ก็ไม่อยู่ลางาน1 เดือน
อ้าว แต่ลุงบอกให้ลาได้1
ใส่บัว
ปีนะ
พังมาแล้ว1 ปี
ถ้าลุงบอกถ้าลุงรู้
อ๋อแล้วลุงรู้ มันเหลือเป็นรอดจะร้องไห้เลยแหละ
ใช่ถ้าใครลางานปุ๊บลุงหมอไปเลย 2 ปีหรือไม่ก็1
แกจะกลับไปตัด
ปีเนี่ย
หญ้าส่งไปรษณีย์มาฝาก
เออ
แต่บ้านกอกน้อยก่อนดีกว่า
ไปเอาลง
เหมือนบางคนกำลัง มุดอยู่
ไป
คิ้วชนกันแล้วเสร็จก็จะมาเกี่ยวหญ้ามาต่อ
ได้เวลาลงท่อแล้วงานนี้
อ้าว อ๋อนั่นไงเสียงรถเกี่ยวข้าวอยู่แปลงนี้นี่
มันอยู่แปลงนี้
เออ อืม
โอ้หญ้าคามาลิสขึ้นสวยงามเชียว
ถ้าเขาเสร็จไวเขาจะมาเกี่ยวให้เราต่อวันนี้เลย
อ๋อจริงบ่
เอาเสร็จแล้วไหมน่ะ
เออ
มันขุด2 บาทก็แล้วไว้ เอาลองซะก่อนบอก
อืม
มันบนแห้งขุดแล้ว ข้อสุดท้ายทำยังไงก็ได้เพราะมันอยู่สูงอยู่ รถไม่ค่อยเที่ยว
บ่าวมืดจะใช้วิธีไหนมาดูกัน
ป้าเดานะเพราะอะไรมันสูงอยู่ใช่ไหม
อืม
คงต้องทำแค่แบบเน้นๆที่ทางรถเข้ามาเนี่ย
อืม
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะพูดถึง
อืม ต้องเคลียร์ดินออกก่อนไม่งั้นลงท่อไม่ได้
ทางมันกว้างอยู่ เอาจริงนะเขาคงไม่เบียดมาทางนี้หรอกมันทางกว้างมาอยู่เราทำกว้างอยู่ นี่ก็ตรงกลางเนี่ย เมื่อเราขุดแล้วเราก็ดันดินลงไปก่อนดัน <laughs> ลงไปไว้ก่อน แล้วผมไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ
ดูหน้าก่อนเลย
ฝุ่นมันปิว
เออ
เอา
อืม
อ๋อ
ขนาดคนไม่ค่อยเที่ยวทางเป็นร่องเลยเนาะ ตรงกลาง เนี่ยอยากเอาต้นนี้ออกก็ไม่ได้เพราะว่าปลูกใส่นะต้นเนี่ยมันบังเลนกล้องเอาต้นนั้นนะบังเลนกล้อง ต้นนั้นน่ะ ตอนนั้นครูมาปลูกใช่ไหมน่ะ
ใช่
มันบังเลนกล้องนะ
อืม
กล้องก็ตั้งก็โอ้โห บอกให้ตั้งฝั่งนี้ตั้งฝั่งโน้นนะคิดดู
อ่ะไป
ลำดับต่อไป
ลำดับต่อไป อืม
อ๋อทาง
ทำสะพานข้าม
สะพาน
ลำดับเราต่อไปคือทำสะพานข้าม
อ่าก็
เอ้า ดินไม่ใส่เอาไม้ลงแทน
อ๋อน่าจะรอง ไม่ให้กระทบกระเทือน
งัดบอก อันนี้คือไม่มีใครมือชำนาญนะนอกจากลุงพล อันนั้น สงสัยสั่งมาทางสายเลือด
อืม DNA
<laughs> DNA
อืม DNA
แล้วจะเอาขึ้นอยู่บ่นี่ไม่อัดนี่นะ บ่ขึ้นเลยบ่
อืม
โอ้เอาไปอัดห้องซะก่อน
ไว้เลย
เออไว้เลย
เสียสละไปแล้ว3 แผ่น
อืม ไป
ยังไม่รู้ว่าทำยังไง
ทำอะไร <laughs> ยังไม่รู้เลย
อ่ะ
จะทำอะไรยังไม่รู้นะพี่ต้องเดินดูก่อนเนี่ย
บอกเอา เหรอ เอา เราไม่ได้ไปรีท่อบ่
จะไปยกท่อ
ยัง
ไปยกท่อบ่
เขากิ้งมาหรือเปล่า
เอาอ่ะก็ลองดูเขาจะทำยังไง
ลมหนาวก็พัดมาแล้วเนี่ย
โอ้วันนี้ลมหนาวดีจัง
คือจะดังไฟสีแท้เหรอ
โอ้ย สบายเนาะ
ได้เวลาอะไรนะ ว่าวว่าวเล่นว่าว
ดาด้าบอกว่าโอ้ยเป็นตะนอนเวียกแต่ว่า ลมหอยหอยเนี่ยนะ
ลมบ่อยๆ
ตาปรือแล้วดาด้า
ตาปรือแล้วนั่นนะยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่มาเนี่ยนะ
คิดว่าลงแล้วท่อมันจะพอดีไหม
น่าจะพอดีนะ
อ่ะ อืม
มันก็ค่อนข้างกว้างนะเนี่ย
กว้างอยู่ไหม
อืม
ท่อเรากว้างเท่าไหร่
ท่อนี่น่าจะ50เราน่าจะขุดไปประมาณสัก 60
ตอนนี้ช่างผู้ชำนาญการ เพราะว่าเขาทำยังไงไปเราก็ไม่รู้หรอกเขาทำไปก็ทำเลยเราดูเฉยๆ
อืม
เขามองไม่ออกว่าจะทำอะไร
อืม
ว่าจะเฮ็ดหยัง
เลื่อนง่ายๆเนี่ย
ท่านพยพลอยู่นี่อ้าวมันจะใส่แท็กซี่เหรอ
<laughs>
เขารู้ไง
เออ
รออย่างนั้นรออย่างนี้เหรอ
อืม
แต่เราดูเฉยๆเพราะว่าเราไม่รู้ไง
เออเขาก็ทำไป
เขาก็ทำไป
เราก็ยืนดูเฉย
เราก็ยืนดู ถ้าอยู่กับลุงป่านนี้ไอ้มืดบอก
ๆไป
หนีดีกว่า
<chuckles>
เพราะว่าต้องเองอย่างนี้ปั๊บก็ต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้นะอะไร
ใช่ ยังไม่ได้นี่ตำแหน่งด้วย
พูดจะถูกไหมล่ะ
ห่วยมาสร้างว่าใช่ไหม ยังได้ยินอยู่บ่ยังไง
อืม
นี่นะฮะขั้นตอนของการที่จะ
ลมพัดบ่อยๆ
มาวางท่อ นี่นะครับท่อของเราอยู่ตรงนี้นะ
อืม
โอเคทุกคนตอนนี้เขายังไม่วางเลยแล้วก็ รอวางคลิปหน้าก็แล้วกัน คลิปนี้เราครบแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอจะเอาอะไร
เอา
อ้าวท่อนั่งยางด้วยงานนี้
เอานางยางอีก นั่น
ท่อมีนั่งยาง
เอ อ
มันมียางรถยนต์มา
เรียบร้อย
โอ
วางรออีกนะ
เขาจะทำยังไงก็ไม่รู้ทุกคนใช้รถไถดึงบอก
้
โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันว่า
กิ้งคลอยปอกหลุด กิ้งกิ้งมากคลอยปอกหลุด
จะทำยังไงพุทธท่อเขาบอกคือจังท้อนเขียวท่านเอาไปนี่จริงๆมากเขาลอยปอกมาท่านว่า
<laughs> คือมันง่ายแต่ว่า
โอ้ มันคือจะเป็นตาง่ายทำไมไม่ใช่ด่า
เออดาด้าลองไปกิ้งดูดิ
ปวดพ่อ
กิ้งเลยคลอยปอกคลอยปอกหลุด
<laughs> ไปแล้วว่ะ
โอ้โหดาด้าจะโอ้ดาด้าจะไปกิ้งแล้ว
เขาลอยปอกเขาลอยปอกมาท่านว่า สาเหตุได้ไปท่อเดียวมันเจ็บนักยังไงอยู่โอ้
อืม
ไม่ใช่อันนี้ นั่น คนอื่นถอยสัตว์รถไถเขาจะไม่เห็นนั่นแหละ รถไถเขาจะไม่เห็น ห่านห่านห่าน
<laughs>
ว้าพลัง
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
เอามาโลดเลย มา เออเอาลีกรถเข้ามาแล้ว เขาจะใช้วิธีนี้ใช่ไหมโอ้เขาใช้วิธีนี้ FC นี่ไงนี่ไง เออ
เอาเชือกออกให้แน่
อืม
เฮ้ยมันทับแล้ว เอากิ้งออกมาก่อน กิ้งออกมาก่อนมันทับแล้ว
มันทับเหรอ
ไม่
ไม่ต้องมัดแล้วเหรอ
ไปเลย
ออกเลย
ไม่นั่นแล้ว
เปลี่ยนวิธีใหม่อีกแล้ว ตอนแรกจะใช้การผูกเชือก
เลย
ตอนนี้ไม่เอาเชือกแล้ว
ตรงนี้ที่น่ารักสุดตรงนี้จะเป็น
เฮ้ยคอยดูฟังพลัง
น่ารัก นะคะ ยังไงนี่ มันสิไหลกิ่งขึ้นนะ
โอ้ย หนึ่งสอง
นี่ไง มันไม่แตกแน่นะ
ใจเย็นเดี๋ยวของเขาแตกนะ
ใจเย็นใจเย็น
มันไม่แตกแน่นะ
ใครบอกว่าจะเอาลง
ด้านหน้าโอ้โหไปไม่เป็นเข้าทุกคน แตก นี่นะ
อันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ คิดค้นหรือ ดัดแปลงนะหรือจะเรียกว่าการ apply นะ ด้วยตัวเองนะฮะ
เรียบร้อยมา บางอย่างเป็นส่วนเสร็จ
เขาจะเอาลงไปในหนังยางบอก ใช่ไหมเสือ
ไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าช่างเขาจะทำแบบไหน
อืม เรียกเตรียมแบกสิ
คือตอนแรกที่เราขุดใหม่คือมันตื้นทุกคนแล้วมันนูนเวลารถแบบว่าหนักๆมาเนี่ยอาจจะแบบกลัวท่อแตก
อ๋อเขาจะเอาลงตรงนั้นน่ะ
ก็เลยเอาขึ้นใหม่แล้วขุด
ตรงหนังยางนั่น
ตอนแรกมันไม่ขุดไปแล้วทีเนี้ยยังไม่เอาท่อลง
ดัน ไงดันให้มันลงเห็นไหมน่ะ
แตกบ้าง
ไม่แตก
ไม่แตกเหรอ
พอดี
พอดีเลย โอ้มันคา ล้อนี่เอง
อืม
มันคายางรถ
มันคายางล้อ
อืม
รถยนต์เก่าที่เราลองเอาไว้
ที่สำคัญคือ เราก็ต้องมายก ท่อออกจากยางล้ออีก สำคัญ ไหวหรือเปล่า อ้าว เล็กยังมาเนี่ย ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะทุกคน
เขามีวิธีเขามีวิธี
ภาวนาอย่าให้น้ำมันรถไถหมดก็พอ
อืม
นะนี่ตรงประตูนี่พี่เดินไปทำไม เออเหล็กกองอยู่ตรงประตู
ว่ามันหนักเลยโอ้ อ๋อเอายางรองไว้มันก็เลย พอทุ่นแรง
เอาก็กองอยู่ตรงประตูนี่ไม่มีสักเส้นเลยบอก
คัดคัด อ๋อนั่นไงป้า คัดมัด
คัดเชือก
เออคัดเชือกให้มันเป็นอันเนี้ย มันดักมันไว้
เจ้าสิลง เจ้าคือทกสิน
ฮะ
เจ้าคือทกสินเจ้าสิลง
ลงมาได้แล้ว มันสิปิว มันสิปิวลงมาแห้ง เขาถึงไปใหม่มันจะประหลาดไปแน่หมด
เอาเหล็กนะฮะ
เรื่องเขาไอ้เลื่อนไปก็เลื่อนมาเลื่อนไปก็เลื่อนมา
มามัดไว้กับเชือกในแนวตั้งนะครับ
มันก็บอกง่ายแต่ว่า
ต่อไปน่าจะเป็นการดึงนะเพื่อปรับตำแหน่งที่เราอยากให้มันไปอยู่นะ
ใช่เนี่ย
อ๋อนั่นไงไปแล้วอย่างง่ายดาย
อ๋อ
โอ
อ๋อค่ะเพื่อนกันเพื่อน้
ไปอย่างง่ายดาย
ไป ไปกันเพื่อน หนึ่ง เข้าหรือเปล่า ไม่มาฮอด
ต้องดูตำแหน่งด้วย
แปลว่าที่เราขุดไว้ก็ค่อนข้างกว้างเลย ประมาณ60กว่าถึง70นะเนี่ยเพราะว่า ท่อหนึ่งกว้าง50
ทำมันยากกับใส่เพชรง้อเลย ตัวข้างๆกับ เขาบอกแค่นี้บอก ข้างๆแล้วเอาไปบ้างเนาะต้องสิกันถึงบอก แต่ถ้ามันหล่นมันยังสีดำเป็นหนักมันเนาะแต่มันไหลอยู่ แห้งแล้ว แล้วแต่ที่ลงเด้อ เนี่ยต้องใส่ประมาณ6 ข้อก่อนเนาะ ดูใน6 ข้อไหม หนึ่ง สอง สาม พัน6 ข้อ ไปคุณแม่ไปคุณแม่เด้อ ไปคุณพ่อแล้ว โอ้ยมาพบ ไปมารอคิวเลยบอก คุณแม่มาเพื่อคุณจะวาง ไปเร็วๆ ว่าแพงมาแล้ว วิ่งมา รายการขนาดนั้นเจ้าโอ้โหเป็นต่อไป
เฮ้ยดาด้า
เขายังบ่หายออกมา ค่ายังไง เราต้องหัน หัวหันท้ายให้มันเข้าล็อกมันมีล็อกของมันอยู่ หรือเปล่า ล็อกหันรถไถเลย <laughs>
โอ้เห็นครับดี
ร่มเย็นค่ะก่อน ลมพัดเย็นสบายมากเลย มาไปกินกันขึ้น อ้าว ทำยังไงกินซะแล้วแล้วไป แล้วขนาดว่า บอกว่าช่วยต้องก็เราต้อง หันหน้าเข้าหากันนี่จริงเหรอ
อืม
เขาต้องมาล็อกให้มันเข้ากัน ให้มันถูกทางไม่งั้นมันจะไม่ติดยึดกัน ไม่งั้นมันจะต้อง ยึดกันไม่ได้มันจะไปสอดกัน บอ ร่มกับทางเย็นครับนอไอตอนช่วงบ่ายโมงมันร้อนมากเลย จะใส่
อืม
พอดี
พอดี
ไม่ได้บอก ดึงตรงนั้นต่อตรงนี้ดึงตรงนี้ไปนู่น ตามมา ไอ้มึงอยากห้องก็แตกเฮ้ย ตั้งท่าไว้ซื้อบอกมาตั้งท่ามึงคิ้วลงไป มันเย็นสบาย
ไม่แตกหรอก ไม่แตก คิดว่าไม่แตก ดินมันนุ่มนะ
ถ้ามันมียางรองมันก็ดีนะ เนาะ อ่ะ
ดินมันนุ่มนะมันไม่ใช่ดินแข็ง
อืม เฮ้ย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 
ปึ๊บ
โอ้โห
ไม่แตก
ไม่แตก
บอกแล้วมันมีอ๋อมันมีกระดานรองด้วยเนาะ
อืม
นอกจากดินนุ่มก็มีส่วนประกอบ
อืม
มีส่วนนะฮะแล้วก็มีไม้รองนะฮะ ท่อก็เลยไม่แตกนะ ไปไหนล่ะไปไหนน่ะ
ไหน
ไปไหน
พอโหลดคลิป
ลงคลิปด้วย
อืม
อาจจะเอา20 นาทีดูเวลา
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ท่านมาก